รถคันนี้ก็ตกอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาท ประมาณนี้ครับ คันนี้ ห้าพัน บาท ทั้งเซ็ตทั้งหมดเลยนะ ประมาณ ห้าพัน บาทครับสำหรับใครที่อยากจะเติม ยู ซี เกม PUBG Mobile นะครับผมแล้วไม่มีแหล่งที่จะไปเติมแนะนำเลยนะครับเพจบริการเติม ยู ซี ราคาถูก by Wizard Gaming นะครับเพจนี้นะครับเป็นเพจที่รับเติม ยู ซี ของเกม PUBG Mobile ครับไม่ว่าจะมากจะน้อย ถ้าเกิดสนใจฝากกดติดตามเพจนี้แล้วก็ฝากเติมที่เพจนี้ด้วยแล้วกันนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลย เอาหรือครับผมสวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เกม PUBG Mobile นะครับกับผมฝน LFF Life for Fun นั่นเอง วันนี้ครับผมเรามาสุ่มของกันอีกแล้วครับผมกับกิจกรรมของ LINE FRIENDS X PUBG Mobile นั่นเองนะครับเป็นการ collab กันซึ่งของ collab อย่างที่ผมเคยพูดไปหลายคลิปแล้วครับว่าต้องมีใน ไอ ดี ครับใครที่เป็นสายสะสมสายแฟชั่น เวลามัน collab กันรีบสอยมาเป็นของตัวเองให้ได้เลยฮะแล้วในวันนี้ครับผมไปเปิดเพจวิสาทเขาครับเขาบอกว่าถ้าเกิดเราจะเอาทุกอย่างในนี้ไม่ว่าจะเป็น skin เสื้อ skin ล่ม skin กระเป๋า skin เครื่องบินใช้งบประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ยู ซี ครับหรือประมาณ หมื่นสี่หมื่นห้าพัน ประมาณนี้ตีเป็นเงินไทยประมาณ สี่พัน กว่าบาทครับวันนี้ครับเราจะมาเอาทุกอย่างเลยโดยเฉพาะรถคันนี้ครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วเราไปลุยกันเลยครับสำหรับการเติมในวันนี้นะครับผมจะเติมอยู่ที่ประมาณ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับและไม่ได้เติมผ่านตัวเกมนะครับผมเราจะเติมกันผ่านเพจบริการเติม ยู ซี ราคาถูก by Wizard Gaming นะครับผมทำไมถึงเลือกเติมผ่านเพจวิสาทเพราะว่าบนตัวเกมนี้นะครับเราจะเติมสูงสุดได้ที่ประมาณ แปดพันหนึ่งร้อย ยู ซี ครับหรือตีเป็นเงินไทยประมาณ สามพัน บาทเท่านั้นแต่ถ้าเกิดเติมผ่านเพจวิสาทเนี่ยเราจะเติมได้แบบไม่จำกัดแล้วก็ประหยัดมากกว่านั่นเองนะครับเดี๋ยวผมเปรียบเทียบไปดูตอนนี้นะครับในตัวเกมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทนะครับได้ประมาณ แปดพันหนึ่งร้อย ยู ซี นะครับแต่ว่าตัวเพจวิสาทนะครับถ้าเกิดเราเติม สามพัน บาทนะครับเราจะได้ถึง แปดพันสี่ร้อย ยู ซี ครับและใช้จำนวนเงินแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับประหยัดเงินไปสิบ บาทและได้ ยู ซี มากขึ้นถึง สองร้อย ยู ซี นะครับสองร้อย ยู ซี นี่เยอะเหมือนกันนะทำไปเล่นไปนะครับผมและเงินที่เราจะเติมกันในวันนี้นะครับนั่นคือ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ บาทครับหรือตีเป็น ยู ซี คือ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ยู ซี นั่นเองนะครับผมสำหรับวิธีการเติมนะครับอธิบายในคลิปนี้แล้วกันเผื่อบางคนสงสัยว่ามันเติมยังไงมันจะเติมยากมันจะเติมง่ายให้เรานะครับไปที่โปรไฟล์ของเราครับ
Okay.
เมื่อเราเข้ามาหน้าโปรไฟล์ของเราแล้วใช่ไหมครับผมให้มองไปที่มุมซ้ายของจอครับมันจะมีชื่อกับ ยู ไอ ดี อยู่ ยู ไอ ดี เนี่ยคือตัวเลขครับให้เราทำการกดเข้าไปตรงสามขีดตรงนี้ครับแล้วก็ทำการกดคัดลอก ไอ ดี ของเราไปเลยครับแค่นี้ฮะเอาแค่ ยู ไอ ดี ตรงนี้พอนะครับกดคัดลอกไปเมื่อเรากดคัดลอกเสร็จแล้วใช่ไหมครับให้เราทักไปหาเพจวิสาทเลยครับว่าขอเติม ยู ซี หน่อยครับอ่านี่ขอเติม ยู ซี ครับเราจะเอาราคาเท่าไหร่เราบอกเขาไปเลยนะเอาราคา สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ บาท หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ยู ซี อ่านี่เราบอกเขาไปแบบนี้ครับพอเราบอกราคาที่เราต้องการจะเติมแล้วใช่ไหมครับวิสาทเนี่ยเขาจะส่งเลขบัญชีมาครับให้เราทำการโอนไปตามจำนวนที่เราตกลงเลยอย่างผมเนี่ยจะโอนไป สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับ อ่ะ พอโอนเสร็จแล้วใช่ไหมครับให้เราทำการเอา ยู ไอ ดี ของเราเมื่อกี้ครับที่เรา Copy ลงมานะครับทำการกดส่งไปให้เขาเลยครับเมื่อเราส่ง ยู ไอ ดี ไปแล้วนะครับผมตัวเขาเองนะครับจะทำการเติมมาให้เราครับแล้วเราก็รออีกไม่กี่นาทีครับเงินก็จะเข้าระบบมาเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับบางทีเนี่ยจะมีโปรโมชั่นแจกของให้เราด้วยนะครับเช่นได้ของรายวันมาใส่สวยๆยังไงรอติดตามที่หน้าเพจวิสาได้เลยนะครับผมไปเราไปเปิดของกันดีกว่านะครับก่อนที่เราจะไปสุ่มกันนะครับเดี๋ยวอธิบายวิธีการสุ่มของเจ้า LINE FRIENDS นี้ให้ฟังก่อนนะครับแบบคร่าวๆนะจะได้เข้าใจตรงกันนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับทุกคนจะต้องมองไปที่ราคาก่อนครับราคาเนี่ยมันจะมีอยู่สองราคาครับคือการสุ่มแบบหนึ่งครั้งใช้จำนวน สี่สิบห้า ยู ซี หรือการสุ่มทั้งหมดในราคา เจ็ดร้อยแปดสิบ ยู ซี นะครับเจ้าการสุ่มหนึ่งครั้งกับการสุ่มทั้งหมดเนี่ยมันต่างกันยังไงถ้าเกิดเรากดสุ่มทีละครั้งนะครับมันจะมีพลังงานครับหยอดลงมาตามเส้นทางท่อตรงนี้ครับแล้วทำการสุ่มครับว่าเราจะได้ของอะไรในหกอย่างนี้นะครับแต่ว่านะครับสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่ของที่เราเห็นตรงนี้ครับแต่เป็นหลอดพลังงานตรงนี้ครับเราต้องสุ่มครับยังไงก็ได้ให้พลังงานที่มันไหลลงมาตามท่อเนี่ยลงมาที่หลอดพลังงานครับเมื่อเราได้หลอดพลังงานแล้วเนี่ยหลอดพลังงานมันจะกิ้ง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 มาปุ๊บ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 มาเข้าตรงนี้ครับแล้วเราก็จะได้ของหนึ่งอย่างในแปดอย่างทั้งหมดนั่นเองนะครับผมเมื่อได้หนึ่งอย่างแล้วเราจะต้องไปเริ่มใหม่ครับถ้าเกิดเราไปได้อันนี้หนึ่ง สอง สามเราต้องทำไงก็ได้ครับให้มันสุ่มมาที่พลังงานใหม่แล้วก็จะสุ่มแบบนี้วนไปเรื่อยๆนั่นเองถ้าเกิดพูดอาจจะยังงงๆนะครับมาเดี๋ยวเรามาสุ่มให้ดูนะครับผมเริ่มที่ครั้งแรกกันก่อน เห็นไหมฮะปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่าเราได้เป็นเศษชิ้นส่วนนะครับเรายังไม่ได้พลังงานนะเราจะยังไม่ได้ของที่อยู่ฝั่งซ้ายนะครับเราต้องสุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้พลังงานนั่นเองมาสุ่มกันต่อครับกับ แปดสิบ ยู ซี ครับมาเติมพลังงานให้กันเราจะไม่ได้ของซ้ำนะอะไรที่ออกไปแล้วนะครับก็จะไม่ซ้ำนั่นเองนี่เห็นไหมฮะบอกเป็นอันนี้ต่อนะครับ <laughs> ของโคตรกากเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บถ้าดวงดีมันก็อาจจะตกที่พลังงานเลยในครั้งที่สามนะไม่จำเป็นต้องสุ่มหมดก็ได้นะแต่ว่า ดวงเราจะดีขนาดนั้นเลยเหรอ ครั้งที่สี่ครับเห็นไหมครับว่าจะมีการบอกว่าเราสุ่มไปทั้งหมดแล้วสี่ครั้งนะครับโบ๊ะก็ให้ สุดท้ายครับครั้งที่หกไปดูกันครับ ปุ๊บ เรียบร้อยครับนี่แบตเตอรี่จะพุ่งเข้ามาจุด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 แล้วก็จะมาสุ่มอีกทีหนึ่งนะจะเราเราเลือกไม่ได้นะครับเราต้องมาสุ่มอีกรอบหนึ่งนะครับว่าเราจะได้อะไรแล้วก็ กลายเป็นกระทะ LINE FRIENDS นั่นเองนะครับรูปน้องเป็ด ซาลีแพนก็ตามนั้นแหละฮะทำแบบนี้ครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยแต่นะครับที่แตกต่างจากเมื่อกี้ครับทุกคนลองไปดูที่ราคาอีกรอบหนึ่งครับทุกคนจะสังเกตได้เลยครับว่าราคาของมันจะเพิ่มขึ้นครับจากเมื่อกี้เนี่ยเท่าไหร่นะสี่ร้อย เจ็ดร้อยกว่า ยู ซี ตอนนี้เป็น หนึ่งพัน ยู ซี ครับยิ่งสุ่มไปไกลเท่าไหร่ราคาที่เราต้องใช้ ยู ซี ที่เราต้องเสียจะยิ่งใช้จำนวนมากขึ้นเป็นเท่าตัวนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นมาถึงหมดเป็นหมื่น ยู ซี หรือประมาณเกือบ ห้าพัน บาทไทยนั่นเองนะครับผมไปสุ่มกันต่อเลยครับ อันนี้ครั้งละเจ็ดสิบนะกดครั้งเดียวเจ็ดสิบเลยนะครับมาดูกันว่าครั้งต่อไปหนึ่งร้อยสิบโอ้โหมาดูกันว่าเราต้องสุ่มกี่ครั้งนะครับในการเอาแบบมันจะล็อกเลยหรือเปล่าวะคือผมว่ามันอาจจะล็อกเลยก็ได้นะแบบสุ่มปั๊บแบบหกครั้งแน่นอนทุกครั้งที่สุ่มเนี่ยต้องเสียหกครั้งแน่นอนอะไรประมาณนี้ครับผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะ เนี่ย ผมว่าเราต้องสุ่มหกครั้งทุกรอบเลยว่ะเอาจริง เกลือ เกลือหมด อะไรออกอะไรออกรอบนี้อะไรออกรอบนี้เป็นกระเป๋า กระเป๋าลายครับลายเวนครับผมเป็นกระเป๋าสะพายเซลลี่ไปกันต่อครับครั้งนี้เราจะสุ่มหมด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ยู ซี ครับโอ้โหนี่ชิ้นที่สามนะของชิ้นที่สามนะครับถ้าเราเกลือเนี่ยเกลือทุกรอบเนี่ยเราจะหมดประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ครับ โอ้โหดูดิผมว่ามันล็อกว่ะเอาจริงนะ เนี่ย มันต้องออกครบห้าอย่างก่อนเว้ยแล้วค่อยเป็นพลังงานมันไม่มีทางที่มันจะออกพลังงานได้เลยอ่ะ แบบ โอกาสน้อยมากอ่ะดูดิ ครั้งสุดท้ายครับครั้งที่หก เนี่ยอุ้ยพลังงานเต็มจุ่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 มยาวเฮ้ยหมวก นี่ฮะหมวกลายเฟนหมวกน้องเซลลี่เป็นเซตด้วยนะครับนี่เป็นเซตด้วยเดี๋ยวรอบนี้นะครับผมจะลองสุ่มแบบสุ่มทั้งหมดดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมอ๋อการสุ่มทั้งหมดนี่นะครับถ้าเกิดเราสุ่มไปจำนวน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ยู ซี เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดเราสุ่มในรอบนี้นะครับจะสิ้นสุดทันทีเมื่อเราได้แบตเตอรี่นะครับและเราจะได้ ยู ซี คืนด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราไปได้ครั้งที่หนึ่งเราก็เสียแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ยู ซี เราจะไม่เสีย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ยู ซี นั่นเองนะครับเราลองกดสุ่มทั้งหมดดูครับ อย่างนี้คือเกลือ นะครับ <laughs> ไม่ได้ลุ้นอะไรเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับได้เป็นกระเป๋าลายมาครับเป็นกระเป๋าสะพายไดโนบราว เอาแบบครั้งทีละครั้งดีกว่าได้ลุ้นหน่อยนะครับอันนี้คือไม่ได้ลุ้นเลย ต่อไปครับของชิ้นที่หกกับการสุ่มทั้งหมด สองพัน ยู ซี ครับว่าเราจะเสียเท่าไหร่นะ เรื่อยๆครับเรื่อยๆผมว่ามันล็อกเอาจริงผมว่ามันล็อกมัน <laughs> คือมันไม่ได้ออกพลังงานเลยอะผมว่ามันล็อกว่ะ ดู เรียบร้อยครับ จุ๋มจุ๋มจุ๋มผมว่าจะกินเครื่องบินผมว่าจะกินเครื่องบินเฮ้ย ยู เอ ซี Brown นะครับผมเป็นสกินรถ ยู เอ ซี ครับเป็นของ LINE FRIENDS Brown นั่นเองนะครับต่อไปครับสุ่มครั้งที่เจ็ดของชิ้นที่เจ็ดสินะครับมาดูนะครับว่าจะล็อกหรือเปล่าแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ผมว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สังเกตดูว่าผมไม่ได้มีโอกาสที่จะลุ้นว่าแบบมันฟุกหรืออะไรเลยนะมันล็อกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆอ่ะ ต่อไปผมว่าลายเครื่องบินใช่ปะ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นลายเครื่องบินปึ๊บ เนี่ย ดูนะ คอยดูดิปึ๊บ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 มีสามอย่างออกลายเครื่องบินแน่นอน โบ๊ะนั่นไง เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะเอาจริงคือมันล็อกนะครับมันล็อกอ่าถ้าผมเดาไม่ผิดนะครั้งนี้จะเป็นชุด ชุดน้ำตาล ผมว่าอ่ะลองสุ่มไปเรื่อยครับ เนี่ยล็อกไงก็ล็อกไม่มีทางเลยเหมือนเติมซื้อไม่ได้สุ่มหรอก คือเหมือนเติมซื้อ บูบูเนี่ยเนี่ยเห็นไหมหกรอบติดไม่ได้อะไรเลย น้ำตาลออกจะบอกว่าน้ำตาลออก เอ้ยสีขาวออกเฉย สีขาวสวยนะสีขาวสวยนะครับชุดโคนี่นั่นเองนะครับผมครั้งนี้เราสุ่มทั้งหมด สามพันห้าร้อยสี่สิบ ยู ซี เดี๋ยว อย่าบอกนะว่าไม่พออ่ะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าไม่พอ เฮ้ยไม่พอจริง ไม่พอจริง มาดูกันครับว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับสำหรับเซตนี้นะก็จะมีเป็นชุดบราวน์นะครับที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับแล้วก็มีชุดลายสีขาวน่ารักมากเลยชุดโคนี่นะครับแล้วก็จะมีเป็น skin หมวกน้องเป็ดอู้แล้วก็มีกระเป๋านะครับที่เอาไว้คู่กับเซตน้องบราวน์แล้วก็กระเป๋าเป็ดแล้วก็มีเป็นกระทะนะครับที่ได้มาใหม่นะกระทะเป็ดและไฮไลท์ครับนั่นก็คือ ยู เอ ซี นะครับของน้องบราวน์นั่นเองเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับว่ามันจะสวยประมาณไหนนะครับนี่คือตอนอยู่ในเกมนะครับเวลาเราใส่เต็มแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหมวก skin กระเป๋าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ค่อนข้างจะสวยงามเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อที่ใส่อยู่นะครับน่ารักมากๆถ้าเกิดว่าเราถอดหมวกสามออกนะครับตัวละครของเรานะครับก็จะยิ่งโชว์ความน่ารักเข้าไปอีกครับมีกับหูกระต่ายโผล่ขึ้นมาบอกเลยว่าน่ารักพอสมควรครับและนี่คือรถบาวของเราครับรถบาวก็ต้องใส่ชุดบาวนี่เลยฮะโอ้โห น่ารักนะเนี่ยพอใส่ชุดแล้วมันน่ารักจริงๆนะใครมีคู่นะครับใส่ชุดคู่แบบนี้ได้นะครับผมสำหรับรถบาวนะครับด้านหน้านะครับจะเขียนว่า LINE FRIENDS นะครับแล้วก็จะมีเป็นน้องบราวของเราทำหน้าบูดอยู่มีพี่เป็ดด้วยน้องเป็ดเซรีนะครับแล้วก็มีเขียนว่าบราวอยู่ตรงนู้นนะครับคล้ายๆรถแท็กซี่นะแต่ว่าจะเป็นรถแท็กซี่ออกแนวแบบสีช็อกโกแลตนะครับสีช็อกโกแลตสีบราวนี่นั่นแหละนะครับแล้วก็ข้างในรถนะครับจะเป็นแบบอันเดิมๆเลยไม่ค่อยปรับปรุงอะไรมากนะครับรายละเอียดยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เวลาขับนะครับโอ้โห สาวกรี๊ดอะเอาเป็นว่าถ้าขับพาสาวเที่ยวสาวก็กรี๊ดอะครับจังหวะนี้น่ารักมากครับรถคันนี้ก็ตกอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทประมาณนี้ครับคันนี้ ห้าพัน บาททั้งเซ็ตทั้งหมดเลยนะประมาณ ห้าพัน บาทครับใครที่สนใจจะไปเติมก็ลองไปเติมดูได้นะครับส่วนตัวแล้วถามว่าสวยไหมสวยถามว่าควรเก็บไหมถ้าเป็นสายเติมอยู่แล้วแนะนำเลยครับเพราะว่าเป็นการ collab กันของ collab เนี่ยมันคุ้มค่าที่จะเก็บอยู่แล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับแต่อย่าเพิ่งกดออกไปไหนนะครับวันนี้ครับวิสาทเขามีกิจกรรมมาให้ทุกคนที่ดูถึงตรงนี้นะครับว่าในคลิปนี้นะครับผมพูดคำว่าวิสาทไปทั้งหมดกี่คำนะครับและพูดไปตอนนาทีที่เท่าไหร่บ้างนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่ารู้คำตอบแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นี้นะครับแล้วกดไปตอบได้นะครับที่ Facebook Fanpage LFF Life for Fun นะครับผมในนั้นจะมีรายละเอียดกิจกรรมอยู่เราจะแจก ยู ซี ให้กับคนที่ตอบถูกจำนวน ห้ารางวัลรางวัลละ หนึ่งร้อย ยู ซี ไปใช้ฟรีๆเลยนะครับผมประกาศผู้โชคดีนะครับหลังจากลงคลิปนี้ไปจำนวน สาม วันในแฟนเพจ Facebook รอติดตามได้เลยนะครับผมอย่าลืมนะครับตอบให้ถูกว่าพูดวิสาทไปกี่คำนาทีที่เท่าไหร่บ้างและไปตอบที่ Facebook Fanpage ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับผมสำหรับนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกท่าน โชคดีครับสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปแล้วยังรู้สึกไม่อิ่มหนำสำราญใจเหมือนมันสั้นเกินไปนะครับสามารถไปติดตามผมได้นะครับที่ live stream สดนะครับในนั้นเรา stream กันยาวถึง ห้าหก ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับอยู่ที่ Facebook Fanpage LFF Life for Fun นะครับผมถ้าเกิดอยากจะดูฝากไปกดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ
エロピイエオリバルバラヨカイセラヤビウルセビンクヤボエロピセラエイバタエイゴワルルスカイバセイネコダンセンライエサライバンサリビリヒップププタップトゥアップヒップトキリアンネ。